สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันครั้งแรกนะคะในภาคเรียนที่ 2 ในวิชาประวัติศาสตร์นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยครูจุสรุปเรื่องบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยกันนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูตามประกอบไปด้วยได้เลยนะคะในสมัยสุโขทัยมีกษัตริย์ทั้งหมด 9 พระองค์นะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พ่อขุนบานเมืองพ่อขุนรามพระยาเลอไทยพระยาง่วนนำถุมพระยาฤทัยพระมหาธรรมราชาที่ 2 พระมหาธรรมราชาที่ 3 แล้วก็พระมหาธรรมราชาที่ 4 นะคะแต่ว่าในป.4 นี้เรามาเรียน ประวัติแค่ 3 พระองค์ก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พ่อขุนรามแล้วก็พระยาฤทัยนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย คนแรกนะคะพระองค์แรกคือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ นะคะ ครองราชย์เมื่อปี 1792 นะคะอยู่ในราชวงศ์พระร่วง นะคะเดิม ชื่อบางกลางหาว นะคะแล้วก็มีการขับไล่ของออกไปด้วยนะคะโดยร่วมกับเพื่อนที่ชื่อพ่อขุนผาเมืองนะคะ ขับไล่ของไปได้สำเร็จแล้วตัวเองก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะคะ ตอนนั้นได้รบกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดรบชนะด้วยเพราะว่ามีลูกชายช่วยด้วยนะคะลูกชายก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ช่วยรบกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดชนะด้วยค่ะซึ่งตอนนั้นพ่อขุนรามอายุแค่นิดเดียวนะคะแต่รบชนะนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของพ่อขุนรามกันบ้างนะคะของพ่อขุนราม พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะก็จะ มีพระราชกรณียกิจนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะตอนอายุ 19 นะคะได้ช่วยรบกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดชนะพ่อก็เลยตั้งขึ้นมาใหม่ว่าคำแหงก็คือรามคำแหงนะคะพ่อขุนรามรามผู้กล้าหาญนะคะตรงนี้พอรบชนะขุนสามชนเจ้าเมืองชอดก็เลยได้ชื่อว่า รามคำแหงและเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ก็เลยต่อท้ายด้วยมหาราชนะคะ การปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะประชาชนสามารถสั่นกระดิ่งหน้าประตูวังเรื่องร้องทุกข์ได้เลยนะคะตรงนี้ แล้วก็มีการขยายอาณาเขตอย่างกว้างขวางนี่จะเห็นว่าอาณาเขตนะคะตรงสีแดงนี้จะเป็นของสมัยสุโขทัยนะคะ ด้านสังคม นะคะด้านสังคมก็ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทย แล้วก็ดูแลส่งเสริมด้านพุทธศาสนานะคะลัทธิ นะคะเถรวาทนิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์นะคะไปเผยแพร่ศาสนามีการสร้างวัดมหาธาตุนะคะ1826ก็ ทรงประดิษฐ์ตัวอักษรไทยนะคะเรียกว่าลายสือไทย นะคะได้รับแบบอย่างมาจากขอม หวัด แล้วก็มอญ โบราณ ขอมหวัดมอญโบราณขอมคือ กัมพูชามอญก็คือทางพม่านะคะได้รับแบบอย่างแต่นักเรียนจะเห็นว่า มันก็ไม่ค่อยจะคล้ายกับปัจจุบันนี้เพราะว่าการเวลามันนานแล้วตั้งแต่ปี 1826 นะคะตัวอักษรก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะตรงนี้ ด้านต่อมานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจ นะคะด้านเศรษฐกิจพระองค์ก็ทรงสร้างเตาทุเรียงนะคะเตาทุเรียง นะคะเพื่อ อบนะคะให้มันแห้งเวลาเครื่องปั้นดินเผาต้องอบให้แห้งนะคะมีการสร้างทำนบกั้นน้ำเรียกว่าสลิปพงหรือเรียกว่าทำนบพระร่วง ทำนบพระร่วงนะคะแล้วก็ไม่เก็บภาษี จังกอกไม่เก็บภาษีผ่านด่านด้วย ด้านที่ 4 ด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะก็มีการส่งทูต นะคะไปเจริญสัมพันธไมตรีนะคะพระองค์เป็นผู้เรียกเป็นเพื่อนนะคะกับพญามังลายแล้วก็พญางำเมืองด้วยผู้เรียกเป็นเพื่อนกันค่ะนะคะเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ทรงส่งเสริมเกี่ยวกับด้านการทูตนะคะ ทูตจีนได้เดินทางมาตอบแทนการส่งทูตไปยังไทยมายังไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการส่งทูตนะคะเจรจาการการทูตกันแล้วตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ อีกพระองค์หนึ่ง นะคะที่จะกล่าวถึงก็คือพระยาฤทัยหรือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง นะคะพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระยาฤทัยนะคะเป็นหลานปู่ นะคะหลานปู่ของพ่อขุนรามนะคะ ด้านการเมืองการปกครองก็ เมื่อกี้ของพ่อขุนรามจะเป็นแบบพ่อปกครองลูกเพราะว่าคนไม่เยอะแต่สมัยพระยาฤทัยจะเป็นแบบธรรมราชานะคะเป็นแบบธรรมราชาคือจะเป็นการปกครองที่แบบเอื้อเฟื้อกันอบอ้อมอารีกับราษฎรนะคะพวกนี้เรียกว่าแบบธรรมราชานะเขาปกครองแบบธรรม ราชา นะคะ ใช้ทศพิธราชธรรมและปัจจุบันนี้ก็คือเหมือนใช้ทศพิธราชธรรมทศแปลว่า10นะคะไม่ว่าจะเป็นการเสียสละอะไรต่างๆนะคะ ด้านศาสนา พระยาลิไทยนะคะเป็น พระองค์จะ เขาเรียกว่า เป็นพุทธมามกะที่ดีเลยคือจะอยู่ในพุทธศาสนาตลอดเลยนะคะก็คือพระองค์จะมีแต่งหนังสือด้วยนะคะเรื่องไตรภูมิพระร่วงหรือเรียกว่าเต ภูมิ กถานะคะไตรแปลว่าสามนะคะก็คือมีสวรรค์มีมันโลกมนุษย์แล้วก็มีนรก นะคะตรงนี้ แต่งเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะคะแล้วก็มีเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆเราจะอยู่คนเดียวอยู่ประเทศเดียวเป็นไปไม่ได้นะคะตรงนี้ลองไปศึกษาดูนะคะลองอ่านทบทวนดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ